โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เราก็มากับปืนพิษนะครับกระสุนไม่จำกัดนะครับวันนี้เราจะมายิงมัมมี่กันนะครับทุกคน โอเค คลิกขวาก็สามารถพ่นเป็นลูกพิษได้นะครับแถมมีกระสุนให้เยอะมากครับ คลิกขวานะ ผมชอบปืนนี้ตรงเอฟเฟกต์มันเนี่ยเอฟเฟกต์มันเยอะมากเลยนะครับเวลาเปลี่ยนกระสุนนี่แบบโอ้โห เอฟเฟกต์แม่งแทบบังหน้าจอ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว นี่ไงนะครับแล้วก็ยิงพ่นพิษไปนะครับ เฮ้ยเพื่อนไปไหนอะ มาอยู่ด้วยกันก่อนชิบหายละ เพื่ <laughs> อนหนีไปไหนวะ โอเคล่วงไปครับล่วงไป เราอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย อุ้ย ยังเกาะแน่นอยู่ครับจังหวะนี้ เอ้ยเออสวย ยิงพิษไปครับ ทำไรทำไรไม่ต้องขึ้นมา เอา <laughs> จะตายไปเนี่ยโอ้โหมันมาถึงแล้ว จิบหายละ เรียบร้อย เหลือตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ ตรงนี้ปะนี่ไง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  ลุมตบมันลุมตบมัน คนเดียวเองนะครับ กะจังหวะดีๆแล้วตบโอ้โหแตก คนนี้เขาเล่นโหดมากเลยนะครับ คุณภาพนะครับ แต่ว่าเราตบได้อุ้ยไม่ได้ชิบหายแล้ว เออ ปั๊มแต้มแบบสบายๆเลยนะครับสี่รู ไปครับไปครับ โอ้ my god โอเคเฮ้ยคนชนะเหรอโอ้โห The Back เวลาหมดก่อนครับเขาเล่นรอดนะ ดีแล้วครับคลิปจะได้ยาวๆเลยครับคือถ้ามัมมี่มันชนะเนี่ยอีก2วินก็คือเกมมันจบแล้วครับ ให้คนชนะบ้างนะครับไปครับไปครับ ปืนนี้คือถ้าเราเอาลง PVE นี่มันจะโกงมากเลยนะยิงมัมมี่หรือว่ายิงคนอะไรเงี้ยก็ปกติครับเฉยๆนะ แต่ว่าผมเห็นว่าปืนแปลกดีนะผมก็เลยเอามาเล่นนะครับ รอบนี้ผมขอเล่นบนหอแล้วกันนะครับ เฮ้ยเอาเฮ้ยมาโอ้โหมาแต่เมื่อไหร่เกือบโดนตบแตก มาดิ อุ้ยมาแล้ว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  สวยครับได้1คิวแล้วครับ โอ้โหน้ำตาจะไหลยิงตั้งนานได้เพิ่งได้1คิว มาดิมาดิ เฮ้ยคุณภาพเป็นมัมมี่ว่ะตอนเนี้ยเอาว่ะ เราจะได้ไม่ต้องเจอคนโหดๆนะครับ ยิงพิษดักไปก่อนเลย เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตายปะโอเคตายครับเรียบร้อยครับ ขอโทษนะเพื่อนที่บังเพื่อนเกือบแตกเลยนะเมื่อกี้ อัดพิษไปครับอัดพิษไป ปืนตัวนี้เขาแบบเอานิยมมาไปหาระเบิด JD อ่ะไอ้ด่านระเบิด JD เขาเรียกด่านอะไรนะไอ้ Dragon Area ปะนะครับนั่นแหละด่านนั้นนะคนเอานิยมเอาไปเล่นด่านนั้นมากครับ คือด่านอื่นนี่ก็คือคนแทบจะไม่เห็นค่าปืนนี้เลยนะครับ มันไม่โกงไงนะครับ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนระวังตายนั่นน่ะมันมาแล้วนะ แต่พิษมันยิงโดนตัวเองได้ปะ อ๋อยิงโดนตัวเองไม่ได้นะครับ นี่เวลาเราสับปืนก็จะมีงูออกมาด้วยนะครับ เห็นปะ เหมือนงูอะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจมันคือตัวอะไร นะครับ อาจจะเป็นทีเล็กก็ได้นะ <laughs> โอ้โห บอมอะไรบ้างวะเนี่ยเมื่อกี้ เต็มไปหมดเลยนะครับ แม่งลูกกระสุนนี่นับไม่ถ้วนเลยนะบึ้มบั้มซัมเบ้เลยเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิ สวยครับ ให้กระสุนเพื่อนแล้วกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ โอ้ย สวยแตก แม่งวิ่งมาซะหน้าตั้งเลยนะครับเกือบตายไปแล้ว อยู่ไหนวะ ตรงนี้หมดแล้วครับ ถ้าห้องมันไม่โนพวกบอมสี่รูนี้ผมจะเอาบอมสี่รูนี้มาเล่นนะครับ มันโนสี่รูเหลืองไงนะครับสี่รูปกติมันก็เล่นได้แหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยสะใจนะครับ สี่รูเหลืองนี่มันโกงสุดแล้วนะครับจริง ยิงพิษไป เอาพิษไปอันนึงเอาไปหมดเฮ้ย มาแล้วเฮ้ยผมขอไปเก็บกระสุนพิษกันได้เปล่าเอ้ยไม่ใช่กล่องกระสุนนี่ว่าเว้ย อุ้ย ดีนะมันฟันเราไม่โดนเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> โอเคครับผมรอดเฉยเลยวะ เอาวะ ไปครับไปครับ แต่ว่าปืนนี้มันก็ยิงไม่ค่อยได้คิวอ่ะมันก็เน้นต้านไปแล้วกันนะครับปืนนี้ เฮ้ยมีคนเล่นมีด AGB เหรอ ทำไมวิ่งไวจังเลย ไปเร็วขึ้นไปเร็ว อย่าขวางกันเลยขอร้องละ ว้าโอ้โห ใครอยู่อยู่เถอะผมไปละปิดตูได้ละเอามีมารยาทนะปิดไปไหนปิดประตู ไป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 ขึ้นไป อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วขึ้นไปดิ โอ้เมฆมาแล้ว อุ้ย อะไรครับอะไรครับ เฮ้ยปืนนี้มาไงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแม่งดักหน้าดักหลังเฮ้ยตัวนี้ยึดฟรีตัวนี้ยึดฟรีเอาพิษไปกินก่อน โอ้ยมันเยอะจังวะ สวยครับ เอ้ย เยอะไปเปล่าฮัลโหล ปล่อยแล้วครับ อยู่ทำไมอะ อุ้ย อะไรดิอะไรดิ อุ้ย เรียบร้อย แม่งจุกจนไม่รู้จุกไงแล้วครับเมื่อกี้เว้ยโคตรเยอะเลย นะครับ ตัวนี้อยู่ไหนอะอ๋อบนหอครับไปครับไล่ตบมัน เฮ้ยเขาหนีไปไหนแล้วว่า เอาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไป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  เอาหายไปไหนแล้วอ๋อนี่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 ขึ้นหอไปแล้วโอ้วิ่งโคตรไวเลยวะ คือของวิ่งเขาแน่นมากเลยคนเนี้ยนะครับ โอ้แตก เหลือคนท้ายนี่ฤทธิ์เขาเยอะมากครับเราจะเอาเขาลงไหมนี่ ไม่ เอาลงอยู่แล้วต้องค่อยๆเล่นครับต้องค่อยๆเล่น เขาอยู่ไหนอะบนหอเหรอ นี่บนหอครับทุกคนไปครับไปครับ เพื่อนเราแตกรัวๆแล้วนะครับจังหวะนี้ อะไรครับยิงอะไร โอเคดักได้ครับดักได้ครับ เฮ้ย ผิวเกินไปเปล่า โอ้ย โอเคแตกเลยครับโอ้คนนี้เขาผิวมากเลยอะ มัมมี่เป็นฝูงแทบจะเอายังไม่อยู่เลยนะครับ หมดคุณภาพ <laughs> เสียดายอะไอ้กระสุนพิษมันมีวันหมดอะคือถ้าทำกระสุนพิษแบบว่ายิงได้เรื่อยๆนี่น่าจะมันน่าดูนะครับ ไปเพื่อนขึ้นไปดิรออะไรอะ เพราะตอนนี้มันเป็นมัมมี่ด้วย ชึบ โอ้ยเด้ง ชึบ โอเคแตกครับ แตกสองครับไปครับ โหแต่ ผมเป็นมัมมี่บ่อยมากเลยคลิปนี้นะครับถ้าเป็นมัมมี่บ่อยแล้วว่าถ้าผู้ชมแบบไม่ค่อยชอบเลยก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคเอ้ยแต่ตอนนี้คนก็เริ่มเป็นเยอะแล้วนะ คิดว่าน่าจะจบตอนนี้แหละครับเอาจริง ระเบิดเล็งดีๆแล้วก็บึ้มบั้มซัมโบ โอ้ ไม่มีใครล่วงเลย แม่งหลบระเบิดผมหมดเลยระเบิดระเบิดระเบิดดีไม่ใช่ระเบิด โอเคครับ โอ้แม่งคนนี้เขาหลบผิวมากเลยรู้ได้ไงว่าผมจะปาวะ ไปเลยครับ แตกครับผมเรียบร้อยครับ ยังเหลือตัวนึงครับบนหอครับไปครับ อุ้ยเอาชิบหายสวย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ค่อนข้างจบรวดเร็วมากเลยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม